มันมีถ้อยคำสำคัญอยู่อย่างหนึ่งนั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่าความจริงใจในการตั้งกระทู้ถามในเวลานั้นมันไม่ใช่แค่โอกาสของผู้ถามที่จะได้รับคำตอบเท่านั้นแต่มันรวมไปถึงความชัดเจนความจริงใจที่ประชาชนที่เขาอยู่นอกสภา เขาจะได้รับด้วย นายกรัฐมนตรีคุณแพทองธาร พูดเป็นนัยยะบอกว่าทำไมมาฟ้องเอาตอนนี้คดีใกล้จะหมดอายุความ กลายเป็นว่า เหยื่อคนที่สูญเสีย กลายเป็นแพะเหรอฮะ กลายเป็นคนที่ถูกตราหน้าจากสังคม เป็นคนที่ถูกโยนบาป ว่าพวกเขามีจุดมุ่งหมายทางการเมืองบางอย่างที่จะทำลายรัฐบาล นี่แหละครับคือความจริงใจที่รัฐบาลนี้กำลังจะมอบให้ กับกรณีตากใบ ท่านรังสิมันเอ่อท่านประธาน ผมรังสิมันต์โรมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร บัญชีรายชื่อพรรคประชาชน ขอบคุณท่านประธานนะครับแล้วก็ขอบคุณท่านรอมฎอน ท่านกมลศักดิ์นะครับที่ ได้เสนอยติเรื่องนี้ ผมคิดว่า เป็นการเสนอที่มีความสำคัญ แล้วผมเองก็สนับสนุนนะครับทั้งสองยติ ผมคิดว่าสิ่งที่เรากำลังพิจารณากันในเวลานี้เนี่ยมันมีถ้อยคำสำคัญอยู่อย่างหนึ่ง นั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่า ความจริงใจ ซึ่งผมเชื่อว่าความจริงใจนี้จะเป็นหัวใจ ที่สำคัญที่ไม่ใช่แค่เพียง เฉพาะในเคสกรณีของตากใบเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึง การแก้ปัญหา สามจังหวัดชายแดนภาคใต้อีกด้วย ท่านประธานครับ ในช่วงเวลาที่ผ่านมา ผมได้มีโอกาสในการตั้งกระทู้ถาม ต่อท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านภูมิธรรม ซึ่งท่านเองก็ดูแลในเรื่องของความมั่นคง กำกับดูแลในเรื่องของตำรวจ ซึ่งในช่วงเวลานั้น ก็ต้องเรียนกันตามตรงว่าท่าทีหรือคำตอบ ที่เราได้รับจากท่านรองนายกรัฐมนตรี หลักๆก็คงจะเป็นเรื่องของ การวิพากษ์วิจารณ์ต่อคุณลักษณะหรือท่าทีของการถามเท่านั้น เราแทบไม่ได้รับคำตอบอะไรเลย เราแทบไม่ได้เห็นถึงความจริงใจอะไรเลยของรัฐบาลนี้ที่จะแก้ปัญหาในการดับไฟใต้อย่างจริงจังที่จะทวงความยุติธรรมให้กับผู้ที่เสียหายผู้ที่สูญเสียจากเหตุการณ์ตากใบแม้แต่น้อย ในการตั้งกระทู้ถามในเวลานั้นมันไม่ใช่แค่โอกาสของผู้ถามที่จะได้รับคำตอบเท่านั้น แต่มันรวมไปถึงความชัดเจนความจริงใจที่ประชาชนที่เขาอยู่นอกสภา เขาจะได้รับด้วย และรวมไปถึงโอกาสของรัฐบาลที่จะได้พิสูจน์ตัวเอง ว่าท่านมีความจริงใจที่จะแก้ปัญหาที่จะดับไฟใต้อย่างที่ท่านพูดเอาไว้ตลอดเวลา ท่านประธานครับ การกระทำมันสำคัญกว่าคำพูด แต่ไม่ได้หมายความว่าคำพูดคือสิ่งที่ ไม่มีความสำคัญเลย ถ้าเราดูในช่วงเวลาที่ผ่านมาเราจะพบว่าการพูดในเรื่องของตากใบ จากรัฐบาลนี้ในหลายโอกาส เป็นอะไรบ้างฮะ ท่านภูมิธรรมท่านรองนายกรัฐมนตรี บอกเองฮะ เรื่องตากใบ ไม่สำคัญวันนี้น้ำท่วมสำคัญกว่า เข้าใจดีครับว่าเหตุการณ์น้ำท่วมเป็นเหตุการณ์ที่มีความสำคัญ แต่เราไม่ควรจะต้องมาเลือก ว่าเหตุการณ์ไหนสำคัญกว่าเหตุการณ์ไหนเพราะสำหรับประชาชนพี่น้องในพื้นที่ต่างๆ สิ่งที่เขากำลังเจอล้วนสำคัญทั้งนั้นนะ รัฐบาลส่งสัญญาณ ถึงความจริงใจบ้างหรือเปล่า หรือมากไปกว่านั้นฮะ นายกรัฐมนตรีคุณแพทองธาร พูดเป็นนัยยะบอกว่าทำไมมาฟ้องเอาตอนนี้คดีใกล้จะหมดอายุความ กลายเป็นว่า เหยื่อคนที่สูญเสีย กลายเป็นแพะเหรอฮะ กลายเป็นคนที่ถูกตราหน้าจากสังคม เป็นคนที่ถูกโยนบาป ว่าพวกเขามีจุดมุ่งหมายทางการเมืองบางอย่างที่จะทำลายรัฐบาล นี่แหละครับคือความจริงใจที่รัฐบาลนี้กำลังจะมอบให้ กับกรณีตากใบ ยังไม่ต้องย้อนไปถึงนะฮะ ว่าในวันที่เกิดเรื่องนี้เมื่อยี่สิบปีที่แล้วเนี่ย ท่านอดีตนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีในเวลานั้น ผมเข้าใจดีครับว่าวันนั้นเนี่ยท่านไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่เป็นนายกท่านตีกอล์ฟอยู่เข้าใจ ว่าคนมันธรรมดามันก็ต้องมีการพักผ่อนกันบ้างเข้าใจ แต่เหตุการณ์การชุมนุมไปจนถึงการที่รถขนคนไปเที่ยวสุดท้ายเนี่ย ลากยาวไปจนตั้งแต่ตอนเช้าถึงตีหนึ่งเนี่ย ท่านไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอฮะ ว่าสิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นอยู่นี้มันผิด มันเป็นความผิดพลาดในการบริหารจัดการ ท่านในฐานะนายกรัฐมนตรีในเวลานั้นท่านไม่รู้สึกว่าต้องทำอะไรเลยเหรอฮะ เอาล่ะเหตุการณ์มันผ่านมาแล้ว แต่วันนี้จากนายกผู้พ่อมาสู่นายกผู้ลูก เราจะส่งสัญญาณ ถึงการอิกนอถึงการละเลย ถึงความเจ็บปวดของประชาชนเหมือนเดิมอีกเหรอฮะ แล้วเมื่อสักครู่ก็มีสสบางท่านฮะ พูดไปถึงขนาดว่าอยู่กรรมาธิการเดียวกันไม่ใช่เหรอทำไมไม่คุยกันขอโทษนะ คุยกันฮะ แต่เรื่องนี้มันใหญ่เกินกว่าแค่คนสองคนหรือกรรมาธิการหนึ่งกรรมาธิการของสภาผู้แทนราษฎรคุยกันเท่านั้นนะ มันเป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรมมันเป็นเรื่องของการส่งถึงความจริงใจที่รัฐบาลนี้จะต้องมอบให้กับประชาชน ผมคิดว่าถ้าเราจะเดินหน้าต่อไปรัฐบาลต้องตอบสามคำถามแน่นอนนี่ไม่ใช่กระทู้ถามแต่เป็นสามคำถามที่ผมจะฝากเอาไว้กับรัฐบาลให้คิดฮะ ข้อแรกครับ ผมคิดว่า วันนี้เนี่ย ท่านต้องตอบให้ชัด ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ตอนตากใบตอนที่อดีตนายกเป็นนายกอยู่นะ ทำไม ท่านถึงไม่ใช้อำนาจหน้าที่ของท่านทั้งๆ ทที่ระยะเวลามันยาวนานทำไมท่านถึงปล่อยให้เหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นได้ สองฮะ หลังจากนี้คงหมดอายุความ ปาฏิหาริย์ที่เราคาดหวังว่าจะมีการเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมคงจะไม่เกิด แต่คำถามสำคัญนะ เราจะมีกระบวนการอย่างไรเราจะมีนโยบายอย่างไร ที่จะมั่นใจได้ว่ากระบวนการยุติธรรมของเราจะไม่เป็นแบบนี้อีกแล้ว เราจะสร้างความมั่นใจได้อย่างไรให้พี่น้องสามจังหวัดรู้สึกมั่นใจได้ว่าเขาสามารถพึ่งพากระบวนการยุติธรรมของประเทศนี้ได้ และคำถามสุดท้ายฮะ เราต้องยอมรับความเป็นจริง ว่าแนวทางในการบริหารเพื่อดับไฟใต้ของรัฐบาลนี้ กับรัฐบาลที่ผ่านผ่านมาไม่ว่ารัฐบาลนั้นนายกรัฐมนตรีจะมีชื่อเริ่มต้นว่าเป็นพลเอกหรือไม่เนี่ยแทบไม่มีความแตกต่างกันเลย ท่านช่วยสร้างความแตกต่างได้ไหมฮะ ท่านช่วยนำเสนอนโยบายในการดับไฟใต้ที่จะนำไปสู่การสร้างความแตกต่างที่ทำให้ประชาชนเขารู้สึกว่าเขามีความหวังอีกครั้ง เขาจะได้รู้สึกถึงความจริงใจของรัฐบาล ตราบใดที่เราไม่สามารถสร้างความหวังและความจริงใจ ที่ประชาชนสามารถรู้สึกได้ ไฟใต้มันก็มีแต่หมกระเพือ และสิ่งที่ท่านได้พูด สิ่งที่ท่านได้ทำในช่วงเวลาที่ผ่านมา มันได้จุดไฟนั้นอีกครั้ง ใช้โอกาสนี้เถอะครับ แก้ไขในสิ่งที่ผิด อย่าปล่อยให้ไฟใต้ต้องเป็นแบบนี้อีกต่อไป ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ เชิญท่านสุดท้ายครับ ท่านจาตุรนต์ฉายแสงครับ เชิญครับ